สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2566 สถานการณ์ของ SET นะครับก็ตีตื้นบวกขึ้นมาเหลือ คือหมายว่าตอนแรกก็ลบลงไป 10 กว่าจุดนะครับ ตอนนี้ก็
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
ขึ้นมาเหลือลบ 4.43 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,592.67 จุด แต่ว่า MAI นั้นบวกไป 15 จุด ตลาด MAI แข็งแกร่งมากทีเดียวนะครับแต่เราก็จะไปดู Top Money In นะครับว่าในการที่ราคาที่มีหุ้นที่มี เม็ดเงินเข้าไปเยอะสุดจะเป็นตัวไหนนะครับระดับแรกนะก็จะเป็น SCB นะครับ เนื่องจากว่า SCB นั้น มีเม็ดเงินเข้าวันนี้ก็อยู่ที่ 586 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีวอลลุ่มอยู่ 2 ล้านกว่าให้ value อยู่ 2 ล้าน ซึ่งนะครับตัวนี้ก็เนื่องจากว่ามีการเขาเรียกอะไรนะ มีการ XD นะครับ ซึ่ง ตัว XD ก็การปันผลตั้ง 5.19 บาททีเดียวนะครับ และในการ XD นั้นนะครับ ราคาก็หลุดร่วงลงไปถึง 0.50 ถ้าเราดู bid offer ก็จะเห็นว่าฝั่ง offer นั้นเสนอขายอย่างหนาแน่นนะครับ จึงมาไหลลงมาที่ ราคาลงมาที่ bid นะครับ แน่นอนแต่ว่าราคายังคงคือมี volume เข้าไปตั้ง 500 กว่าล้านนะครับสำหรับ SCB นะครับ ซึ่งนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ในราคาแค่ 105 บาทนะครับกับการปันผลที่ 5.19 มี PE นะครับอยู่ที่ 9.51 นะครับ มี yield อยู่ 6.3 กว่านะครับ แล้วมี EPS อยู่ 11.12 นะครับ ถือว่าทำไม่ได้ดีทีเดียวสำหรับ SCBX หลังจากที่ตอนแรกก็จะซื้อ Bitkub ก็อาจจะเข้า แต่พอ เปลี่ยนใจแล้วก็มาออก Exchange คริปโตด้วยตัวเอง ก็เข้าใจว่าทำกำไรได้เยอะทีเดียว ถ้าเราเข้าไปดูใน การเคลื่อนตัวของราคาก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับกำลังขาขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้น200วันนะครับ สามารถที่อาจจะทะลุพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราอาศัยนะครับการเคลื่อนตัวของ ราคานะครับ ก็คือ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง มีเกิดขึ้นนะครับราคากับเวลานะครับสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในกรอบ linear regression นะครับสูงต่ำนะครับเมื่อจากราคาสูงก็จะลงไปต่ำโดยอัตโนมัติและจากต่ำก็จะขึ้นไปสูงโดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับก็จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของการเคลื่อนตัวนั้นเมื่อออกไปสูงก็จะถูกบีบบังคับให้กลับเข้ามาต่ำนะครับเมื่อต่ำเสร็จสุดก็จะจังหวะให้กดให้ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นจุดสำคัญแล้วก็สุดท้ายของการเคลื่อนตัวของราคาก็จะบ่งบอกว่าราคานะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อเพราะว่าแท่งไส้เทียนที่มีไส้แท่งเทียนอยู่ด้านล่างยาวอยู่ด้านล่าง หมายความว่าในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะเปิดกระโดดขึ้นไปเข้าใจว่าวันถัดไปของการเปิดเข้ามานะครับเพราะว่า SCBX น่าจะตัวยานแม่ก็น่าจะทำกำไรต่อไปนะครับเห็นได้จาก MACD นะครับยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI อยู่ที่ 60 นะครับก็สามารถที่จะ sideway ขึ้นไปที่ overbought คือ 70 volume เข้าเยอะนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ SCB ถือว่าปีนี้ทำมาได้อย่างสวยหรูนะครับ ก็เข้าใจว่าทำกำไรได้ต่อไปนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับก็คือ SCB นะครับตัว SCB นี่อย่าลืมนะครับดูข้อแตกต่างกับ KBank นะครับ KBank นี่ปันผลน้อยนิดเดียวนะครับลองดู KBank ก่อนแล้วกันนะครับ KBank ปันผลที่ 3.50 บาท แต่ทั้งที่ต้องใช้ทุนถึง 136 บาทนะครับในการซื้อนะครับ แล้วก็ วันนี้ KBank ยังคงบวกขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็ มี Money In เข้าไปเพียง200 กว่าล้านนะครับแล้วก็มี value ที่ 2.5 ล้านนะครับโดยนะครับดู KBank นะครับมี PE น้อยกว่า 1 เท่าแค่นั้นเองก็คือ 8.94 นะครับมี yield น้อยกว่าเยอะนะครับอยู่ที่ 2.96 แล้วก็ แต่ว่ามี EPS เยอะกว่า 14.78 สุดท้ายก็ให้ผลปันผลนิดเดียวเองนะครับอยู่ที่ 3.5 ถ้าเราจะดูของ SCB ก็อยู่ที่ตั้ง 5 บาทนะครับในราคาต่างกันตั้ง 30 กว่าบาทนะครับตัว SCB X นั้นถูกกว่านะครับเราก็เปรียบเทียบกันตรงๆถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะซื้อ แบงก์ธนาคารตัวไหนจะคุ้มกว่ากันท่านก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับก็แล้วแต่ท่านนักทุนนะครับอันนี้ก็ในการที่เราจะเข้าไปเราต้องไปดูว่าจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคานั้นของตัว KBank ก็จะ ค่อยๆสูงขึ้นไปถึงจุด linear regression ด้านบนสุดนะครับจังหวะของเขาก็ จากบนสุดก็ sideway ลงมาล่างสุดเสร็จก็จะ sideway กลับขึ้นไปด้านบนสุดราคาก็จะไปที่140 กว่าๆสำหรับ KBank นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับถัดมาอีกตัวนะครับเป็น อีกตัวหนึ่งก็180 ล้านบาทนะครับ Top Money In วันนี้นะครับก็คือปตท.นะครับปตท.ก็ มี PE 9.8 เท่านะครับ ราคา 30 บาท แต่ว่ามีการปันผลอยู่ที่มี yield อยู่ที่ 6.3 แล้วก็มี EPS อยู่ที่ 3.2 แต่ว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็การดำเนินงานก็ติดลบอยู่ 6.67% นะครับ ส่วน 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6.87% อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถือว่าพอตัวคือ 0% พอดีตัว ถ้าจะมองจาก การตั้ง bid offer ก็เห็นว่าตั้ง bid ไอ้ตั้ง offer นี่เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนตั้ง bid ก็รอรับที่ 31.50 นะครับ ราคาก็เลยเสมอตัวนะครับ อยู่ที่ 31.50 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ รอดูนะครับ ผลการขึ้นลงของราคาน้ำมันโลกก็เราก็เข้าไปดูในจังหวะของเขาก็คือ จังหวะต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับเป็นจังหวะค่อยๆเดิน หลังจากที่สูงสุดเสร็จเขาก็ลงมาต่ำสุดเสร็จเขาก็จะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดเสร็จแน่นอนว่าก็จะเป็นจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 33 บาท แล้วก็ล่าสุดที่เขาปิดก็คือเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่า ในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะราคาเปิดสูงขึ้นไปกว่าเดิมก็จะ sideway ขึ้นไป เนื่องจากว่า มี volume เข้านะครับและ MACD นะครับยังคง ชี้ขึ้นเหนือกว่า sideway ไปทางด้าน sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับอีกตัวก็คือ RSI อยู่ที่ 51 นะครับสามารถที่จะพุ่งขึ้นไปที่ overbought คือ 70 ได้ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง volume ทั้ง เม็ดเงินนะครับทะลักเข้าปตทนะครับแล้วก็ มีการปันผล 0.70 นะครับในราคา 31.50 บาทนะครับท่านนักลงทุนก็ต้องลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อันนี้ 31 นะครับสำหรับราคาปันผล อยู่ที่ 0.70 ทีนี้เราจะไปดู KTC นะครับ วันนี้ก็มีเงินเข้าอยู่ 162 ล้านบาทนะครับราคาเขาต่างกัน กับปตทนะครับ KTC เนี่ยแต่ว่าเขามีให้ปันผลอยู่ที่ 1.15 นะครับ ในขณะที่ปตทนั้น ลงทุน 31 บาท ได้ปันผล 0.70 ตัวนี้นะครับมี PE ตั้ง 20 กว่าเท่านะครับ มากกว่าทุกตัวที่เอ่ยมา แล้วก็มี yield อยู่ 2.07%มี EPS อยู่ 2.75 นะครับ คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 4.24% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 7.62%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 6.1%นะครับ โดยมีการปันผล DPS 1.15 ถ้าเราดูระหว่าง Bid Offer ก็ถือว่าบางเบานะครับ หมายว่า ราคาเสนอ เสนอขายนะครับ เสนอขายอยู่ที่ 24%นะครับ Buy Volume นะครับอยู่ที่ 75 33%ก็หมายว่า มีความนิยมใน ตลาด มีความนิยมในตลาดนะครับ ราคาก็จะค่อยๆไหลมาทางฝั่ง offer นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็บวกไป 1 บาท แล้วเราจะรู้ว่าเขาจะบวกเข้าไปที่เท่าไหร่ก็ ลองดูกราฟนะครับเขาก็อาจจะมีโอกาสบวก แล้วก็ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ จังหวะของเขาก็จะเป็น แนวนี้นะครับ คือจะต้องขึ้นไปอยู่ด้านบน พยายามทะลุเส้น 200 วันนะครับ ถ้าสามารถทะลุได้นะครับ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนแกนของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ เห็นได้จาก MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI อยู่ที่ 58 มีโอกาสขึ้นไปที่ overbought แล้วก็มีvolume เข้านะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป หมายความว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะเพิ่มราคาขึ้นไปนะครับ ต้องไปดูที่ time frame week นะครับ ว่าจะมีโอกาส ก็เพราะว่า time frame week นั้นเขายังคงยืนอยู่เหนือกว่าเส้น 200 วันนะครับ แต่ละ week ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมาที่จะมาที่ด้านบน linear regression นะครับ ก็คือราคาก็จะไปที่ 57 บาทนะครับ 56 57 บาท ก็ดูได้จาก MACD กำลังชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ RSI ก็กำลังชี้ขึ้นนะครับ จาก 74 ก็จะไปที่ 70 นะครับแต่ต้องมีvolume เข้านะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ อันนี้คือ KTC นะครับท่านนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ ทีนี้นะครับก็เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 4 นะครับ มีvolume เข้า 162 ล้าน มี Top Money In เข้ามาตัวที่ 4 นะครับ ถัดมานะครับ SAWAD นะครับ SAWAD วันนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ 56.50 เท่ากับ KTC ไอ้ KTC เมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่านะครับตัวนี้นั้นมีให้การปันผลมากกว่านะครับ มากกว่าดูตัวปันผลนะครับ DPS นะครับ ตัวนี้ DPS 1.15 SAWAD นั้นให้ 1.80 นะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วมี PE น้อยกว่านะครับ เพียง 17.33 นะครับ ก็มี U อยู่ 3.19 แล้วมี EPS อยู่ 3.26 นะครับ ผลการดำเนินงาน 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 3.67% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 17.10% นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ 6.60%ถือว่า SAWAD นั้น มีผลกำไรได้ ทำงานมาได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เพิ่งบวกไป 0.50%นะครับ ดูจากการ bid offer ก็เห็นว่า มันน่าจะไหลมาทางฝั่ง offer ที่เสนอขายนะครับ ก็จะมาตันอยู่ที่ 57 บาทนะครับ ถือว่ากำลังจะ sideway ขึ้นไปนะครับ เข้าไปดูใน กราฟการดำเนินงานก็กำลังจะ sideway ขึ้นไปที่ราคา 60 กว่าบาทนะครับสองตัวระหว่าง KTC กับ SAWAD แน่นอนว่าต้องเลือก SAWAD เพราะว่า จังหวะของเขานั้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เห็นได้จาก MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็กำลังจะ ไปที่ 70 นี้ก็อยู่ที่ 63 นะครับ มี volume เข้านะครับทางภายนอกทาง volume ภายในประเทศ แล้วก็ volume ต่างประเทศนั้นเข้านิดหน่อยนะครับ อันนี้ volume ต่างประเทศนะครับ เข้าเล็กน้อย แต่ว่าเราดูจังหวะของเขาเราก็จะ sideway ขึ้นไป ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนสุด เมื่อถึงตรงนี้เสร็จเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ ยก low ทำ new high ใหม่เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบ SAWAD นะครับ เข้าเก็งกำไรดูนะครับ เขาก็จะทำกำไรกับท่าน ได้ต่อไปได้อย่างเรื่อยๆนะครับ SAWAD ถือว่า ทำมาสวยนะครับ KTC นะครับด้วยราคาที่ พอดีคือเท่ากันที่ 56 บาทนะครับดูขีดความสามารถของการให้กำไรนะครับ การให้การปันผลนะครับ SAWAD ให้ปันผล SAWAD ให้ปันผลอยู่ที่ 1.8 นะครับ ในขณะที่ KTC นั้นให้ปันผลที่ 1.15 นะครับถามว่าเรามีทุนเท่ากัน เราจะซื้อตัวไหนดี อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ ดูที่ Bid Offer นะครับว่าทาง KTC นี้มีการตั้ง Bid Offer เยอะกว่า ซึ่ง SAWAD นั้นมีน้อยกว่า โอกาสที่จะ ไหลขึ้นได้มากกว่า ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบไปประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่า ราคาเข้ามานั้นก็ต่ำกว่า 70 ล้านบาทลงไปนะครับ ก็ทางทุนก็ลองไปดู แล้วก็ลองไปพิจารณาดู ก็ขอทุกท่านนั้นโชคดีนะครับในวันเปิดโชคดีในช่วงปีใหม่ของชาวไทยเรานะครับขอให้ท่านได้พิจารณาแล้วก็ลงทุนได้ถูกตัวนะครับ ที่จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้อย่างมากมายนะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ แล้วก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เพื่อให้เรารับทราบว่าท่านนั้นทำกำไรจากการที่ค่อยๆดูคลิปของ Channel Invest 789 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ